สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมจะแนะนำวิธีการถอดรากที่ 3 อย่างรวดเร็วนะบางทีการถอดรากที่3เนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าตัวเลขมันค่อนข้างเยอะ ถ้าเทียบกับรากที่ 2 แล้วเนี่ยตัวเลขเดียวกันนะครับ แต่ยกกำลัง2กับยกกำลัง3เนี่ยยิ่งเลขมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ความต่างตัวเลขก็ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆนะ ก็ทำให้เราต้องใช้เวลาในการหารากที่3ค่อนข้างนานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งที่จะพอช่วยลดเวลาไปได้บ้างนะครับ โดยการถอดรากที่ 3 อย่างรวดเร็วนี้ มีเงื่อนไขคือค่าที่จะถอดได้เนี่ยจะเป็นจำนวนเต็มนะครับคำตอบที่ได้จะเป็นจำนวนเต็ม และถอดรากที่ 3 มาแล้วเนี่ยได้ไม่เกิน 100 นะครับ อาจจะดูน้อยไปหน่อยนะ แต่ก็พอช่วยได้บ้างนะครับ เริ่มต้นนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราต้องจำเลขพวกนี้ก่อนนะครับ1กำลัง3 2กำลัง3 3กำลัง3 4กำลัง3 5กำลัง3 6กำลัง3 7กำลัง3 8กำลัง3แล้วก็9กำลัง3นะครับ1กำลัง3ก็คือ1 2กำลัง3คือ8 3กำลัง3คือ27 4กำลัง3ก็คือ64 5กำลัง3 125 6กำลัง3 216 7กำลัง3 343 8กำลัง3ก็คือ512และ9กำลัง3คือ729ผมจะให้ดูนะ ดูหลักหน่วยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9หลักหน่วยไม่ซ้ำกันเลยนะครับใน1กำลัง3ถึง9กำลัง3หลักหน่วยไม่ซ้ำกันเลย1ถึง9นะเดี๋ยวเรามาลองใช้วิชามารตัวนี้ดูนะครับ ตัวเลขแรกนะครับ2 7 4 4เพราะฉะนั้นจะแบ่งใหม่เป็น2แล้วก็7 4 4ตัวแรกนะครับ1กำลัง3เท่ากับ1 2กำลัง3เท่ากับ8แปลว่าตัวนี้ใช้1นะครับ เพราะว่าถ้าเป็น2ก็เป็น8เนาะใช้ไม่ได้ต้องใช้1ต่อไป7 4 4เมื่อกี้อะไรยกกำลัง3แล้วลงท้ายด้วย4ครับ เลข4ใช่ไหม4กำลัง3เท่ากับ64 14ข้อนี้ตอบ14ครับ เพื่อนๆลองกดเครื่องคิดเลขดูเลยนะครับ14คูณกัน3ครั้งเนี่ยจะเท่ากับ2744นะครับหรือกดถอดรากที่3ของ2744ก็จะได้14นะครับ ลองตัวเลขต่อไปนะครับ 17576 ทำเหมือนเดิมเลยครับ แบ่งตัวเลขไป2กลุ่ม เริ่มต้นจากทางขวานับมา3ตัวนะครับก็จะได้576ก่อน แล้วก็ได้17ตามมานะครับ ท่องใหม่นะครับ1กำลัง3เท่ากับ1 2กำลัง3เท่ากับ8 3กำลัง3เท่ากับ27เพราะฉะนั้นตัวนี้ใช้2ครับ เพราะถ้าเป็น3เป็น27เกิน ต่อไป576อะไรยกกำลัง3แล้วลงท้ายด้วย6ก็เมื่อกี้คือ6กำลัง3เท่ากับ216นี้ตอบ26ครับ ก็ลองดูนะครับ26คูณกัน3ครั้ง จะเท่ากับ17576นะครับ หรือกดเครื่องคิดเลขถอดรากที่3ของ17576จะได้26นะครับ เพื่อนๆลองกดดูนะครับ ลองเลขต่อไปนะครับ42875เราก็แยกเลขออกไป2กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกมี3ตัวนับจากทางขวาก็คือ875อีกกลุ่มหนึ่งก็เหลือ42นะครับ ต่อไปก็ท่องเลขกำลัง3กันนะครับ1กำลัง3 2กำลัง3 3กำลัง3แล้วก็4กำลัง3 1กำลัง3คือ1 2กำลัง3คือ8 3กำลัง3คือ27และ4กำลัง3คือ64นี่64ใช้ไม่ได้นะครับเกินนี่ตอบ3ต่อไป875ต่อเลยครับ5กำลัง3คือ125นี่ไงกำลัง3แล้วลงท้ายด้วย5มีแค่5นะครับตอบ35นะครับ เพื่อนก็ลองเอา35นะครับคูณกัน3ครั้ง จะได้42875นะครับหรือกดเครื่องคิดเลขถอดรากที่3ของ42875ก็จะได้35นะครับ ลองตัวเลขต่อไปนะครับ300763แบ่งตัวเลขไป2กลุ่มนะครับทีละ3ตัวนับจากทางขวา กลุ่มแรกก็จะเป็น763กลุ่มที่2ก็จะเป็น300นะครับ แยกไป2กลุ่ม ต่อไปก็ดูเลขยกกำลัง3นะครับเมื่อกี้5กำลัง3ก็คือ125แล้วนะครับ6กำลัง3คือ216 7กำลัง3เท่ากับ343เพราะฉะนั้นตัวนี้ตอบ6นะครับ เพราะว่าถ้าใช้7ก็คือเกิน ต่อไป เลขอะไรยกกำลัง3แล้วลงท้ายด้วย3ก็7นี่ครับตอบ67 67คูณกัน3ครั้งนะครับ ก็จะได้300763นะครับ หรือถอดรากที่3ของ300763ก็คือ67ลองอีกสักเลขหนึ่งนะครับ941192แบ่งตัวเลขไป2กลุ่มนะครับทีละ3ตัวนับจากทางขวา กลุ่มที่1คือ192กลุ่มที่2ก็คือ941 ต่อไปก็มาเช็คเลขยกกำลัง3กันนะครับ7กำลัง3เนี่ย3 4 3ละ8กำลัง3เท่ากับ512แล้วก็9กำลัง3ก็คือ729ก็หมดแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าถ้า10กำลัง3ก็ 1000เนี่ยอันนี้ก็ต้องตอบ9แล้วครับ เลขอะไรยกกำลัง3แล้วลงท้ายด้วย2นี่ฮะ8 98เพราะฉะนั้นข้อนี้98คูณ98คูณ98ก็จะเท่ากับ941192นะครับหรือถอดรากที่3ของ941192เนี่ยเท่ากับ98เป็นยังไงบ้างครับวิธีนี้ ช่วยให้เราทำโจทย์เนี่ยได้รวดเร็วขึ้นนะครับ อาจจะเอาไว้แบบลักไก่ก็ได้นะสมมติว่า คุณครูเขาให้แสดงวิธีทำจงถอดรากที่3ของเลขต่อไปนี้อะไรเงี้ย เราก็อาจจะลักไก่นะครับหาด้วยตัวเลขพวกนี้มาก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเขียนตั้งหารสั้นเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นออกมาให้มันดูสวยๆทีหลังก็ได้นะครับตัวอย่างเช่น 262 144นะครับ สมมติว่าเขาให้เราแยกตัวประกอบนะแสดงวิธีทำนะ โดยการตั้งหารสั้นให้ดูนะครับ โอ้โหเลขเยอะจังตั้งต้นยังไงดีนะ เราก็แอบลักไก่ทำของเราก่อนนะ ก็จะเป็น144แล้วก็262นี้ใช่ไหมครับ5กำลัง3คือ125 6กำลัง3เท่ากับ216แล้วก็7กำลัง3ก็คือ343นี่เป็น6ละ เลขอะไรยกกำลัง3แล้วลงท้ายด้วย4ก็คือ4กำลัง3นะครับก็คือ64ใช่ไหม ตอบ64นะ คราวนี้เรารู้แล้วใช่ไหมล่ะว่ามันตอบ64เราก็เนียนๆไป2 6 2 1 4 4เอามาตั้งใหม่2 6 2 1 4 4ผมแสดงวิธีหารากที่3สิ แยกตัวประกอบ เรารู้ใช่ไหมครับว่าเป็นอะไร64 อยู่ดีๆเราจะมา64มาหารเนี่ยมันก็อาจจะ ดูแปลกไปนิดนึงนะเราก็อาจจะหมายถึง8คูณ8ก็ได้เนาะ64นี่มันแบบ เนียนๆหน่อย แล้วก็8มาหารก่อนนะ8 3 24เศษ2 8 2 16 16ก็เหลือ6ใช่ไหมครับ8 7 56เหลือ5 8 6 48 48ก็เหลือ6นะครับแล้วก็8 8 64เอา8หารอีก8 4 32นะครับ แล้วก็นี้เป็น0ชักลงมา8 9 72เศษ4 8 6 48จากนั้นชัก8ลงอีก8 5 40 8 1 8เศษ1 8 2 16ชัก8ขึ้นมาอีก 8 6 48 เศษ 3 8 4 32 เอา 8 อีก 8 8 64 จบละ นี่ไง ดูแบบเนียนๆเลยเนาะ แล้วก็ซ้ำ3นับ 1 ซ้ำ3นับ 1 นี่ไง รากที่3เนี่ย แล้วก็แสดงให้คุณครูอาจจะแสดงว่า 2 6 2 1 4 4 ถอดรากที่ 3 แล้วเนี่ย เท่ากับ8คูณ8เท่ากับ 64 โอ้โห เนียนมากเลย ยังไงล่ะ เนี่ย เราแอบหานี่มาก่อนแล้วนะ ก็เอามาแสดงวิธีทำนี้ให้ดูยังไง ดีไหม ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ เพียงแต่ว่าข้อจำกัดของมันก็อย่างที่บอกเลยครับ คำตอบที่ได้เนี่ยจะเป็นเลขจำนวนเต็มนะ แล้วก็ไม่เกิน 100 นะครับ ก็อาจจะขอบเขตน้อยไปนิดหนึ่ง แต่ก็ ช่วยให้เราทำข้อสอบได้เร็วขึ้นในระดับหนึ่งเลยนะครับ ครับผมหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์แก่ทุกๆคนนะครับ แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ